ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ฝนตกนะครับผม อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะครับ ฝนตก เม่น นี่ <laughs> ครับ อันนี้ก็น้าลาวก็มาบดหญ้าอยู่นาเนาะครับ เดี๋ยวผมสิทำการพาลูกแหล่งไปใส่เบ็ดเด้อครับนี่ ลูกแหล่ง ชี้เลย นี่ไง เดี๋ยวสิพาลูกแหล่งไปใส่เบ็ดเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เบ็ดเนาะครับ เตรียมไว้แล้วครับ 100 หลังเนาะครับเนาะ นี่บรรยากาศอยู่นากับฝนมันก็ตกจังซี่แหละครับ หน้าฝนเนาะครับเนาะ ฝนก็สิมาช้าแหน่จักหน่อยครับ ฝนก็สิมาช้าแหน่จักหน่อยครับ อันนี้เป็นบรรยากาศอยู่นาครับ มื้อนี้พาไปใส่เบ็ดเนาะ นี่ <laughs> ครับ ข้างหลังก็เป็นคอกงัวเนาะครับ เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือวัวสิออกลูกครับผม เดี๋ยวงัวออกลูกสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับเนาะ พี่น้อง เป็นโคกหนองนาเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปใส่เบ็ดเนาะครับเนาะ ทดสอบเบิ่งเนาะ เดี๋ยวจั่งใดตอนแลงผมสิถ่ายคลิปยามเบ็ดให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวขอไปใส่เบ็ดก่อน ฝนตกครับผม ถ่ายคลิปบ่ได้ครับ ครับผม อยากถ่ายอยู่แต่โทรศัพท์ซื้อมามันบ่ได้กันน้ำเนาะครับ ซื้อมาตั้ง 15,000 เนาะครับเนาะ Realme X7 Pro ครับ แนะนำบ่คือดอกครับ คือแต่กล้องนั่นแหละครับ กับเล่นเกมเนาะครับเนาะ ครับผม เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวผมสิมาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับผม กราบสวัสดีครับ